สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านทางช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมและผ่านทางช่อง YouTube รับทำทีมบิลดิ้ง แน่นอนครับสำหรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ขอทำการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง ก็จะมีการสื่อสารอย่างต่อเนื่องเช่นกัน กับหลายๆสื่อ ล่าสุด นะครับใครที่มีแอปเป๋าตัง นะฮะได้ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง เงินดิจิทัล 10,000 บาท จะโอนผ่านแอปเป๋าตัง นะฮะซึ่งก็มีคำถามต่างๆนานา จากประชาชนทั่วไป ไหนบอก จะไม่มีการลงทะเบียนไหนบอกจะไม่มีการยืนยันตัวตน นะครับอายุตั้งแต่16 ปีขึ้นไป ล่าสุด นะฮะล่าสุดวันนี้ มีกระแสข่าวออกมาชัดเจน เงินดิจิทัล 10,000 บาท นะครับใครก็ตามที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทจะต้องมีการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง นะครับผ่านแอปเป๋าตังเช่นเดิม และจะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งแน่นอนครับ ที่ผ่านมา มีคน แอดนะครับมีคนยืนยันตัวตน ผ่านแอปเป๋าตัง จำนวนนะครับที่ผ่านมาเท่ากับ40 ล้านคน ก็เหลืออีกประมาณ นะครับก็เหลืออีกประมาณ10 ล้านกว่าคน เกือบนะฮะ20 ล้านกว่าคน ยังไม่มีการ ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง ก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า ในกรณีที่ไม่มีการยืนยันตัวตน นะครับผ่านแอปเป๋าตัง จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาท หรือไม่ ก็ต้องตอบแบบนี้ครับหากเงื่อนไข นะครับสำหรับการรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท เขาบอกว่าให้มีการยืนยันตัวตน แน่นอนครับก็จะต้องมีการยืนยันตัวตน ประเด็นสำคัญ แล้วคนที่ยืนยันตัวตนที่ผ่านมาล่ะ มีการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องยืนยันตัวตนอีกใช่หรือไม่ ซึ่งกระแสข่าววันนี้ ก็ได้บอกว่า สำหรับคนที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้วไม่จำเป็นจะต้องยืนยันตัวตนอีก นะครับหรือ ทางรัฐบาลทางกระทรวงการคลังจะ โอนเงิน 10,000 บาทผ่านแอปเป๋าตังเช่นเดิม แล้วก็ใช้จ่ายได้เลย ซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับ การพูดคุยถึงเรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้น มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกระแสข่าวอย่างต่อเนื่อง เราต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องเช่นกัน เพราะว่านะครับ มีหลายคนที่หวังจะได้เงิน 10,000 บาท ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่งหลายคนรอตรงนี้เยอะมากๆนะฮะ ซึ่งต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามข่าวสารเรื่องนี้ แล้วก็ที่เป็นผู้ติดตามช่อง YouTube HR Channel นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วย แล้วท่านเห็น QR code ด้านบนท่านสามารถสแกน QR code ได้เลย หากท่านสแกน QR code ท่านจะได้เข้าร่วมถามตอบสิทธิประโยชน์ประกันสังคมกับช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมสแกน QR code นะครับ และวันนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ